สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผมบอกว่าพี่ๆช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่ๆสปป.ลาวนะครับพี่น้องสปป.ลาวนะครับกราบสวัสดีนะครับผม กลับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่25เดือน10 2564นะครับคลิปนี้เป็นสูตร2เม็ดนะครับผมเป็นสูตร2เม็ดงวดของวันจันทร์นะครับเนาะนะครับผม ครับก่อนจะไปรับชมนะครับมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรับชมแล้วนะครับถูกใจก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่ๆถ้ารับชมแล้วบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับแค่พี่ๆเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่ลองก็ดีใจนะครับพี่ๆ FC เนาะ ครับก่อนจะไปรับชมแนวทางงวดประจำวันที่25นะครับก็มาสรุปผลของ งวดวันที่22ก่อนนะครับผม งวดวันที่22นะครับในสูตรนี้ให้เด่น1เด่น8นะครับผมมาเบิดเลยเนาะ1เด่น1เด่น8นะครับเด่น8นี้มาในชุดเลขล่าง6ตัวนะครับแต่ว่าจับคู่บ่มี87นะครับเนาะนี่ครับ87ในเลขล่างชุด6ตัวเนาะ บ่ลองมีแค่86นะครับผม ทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับเนาะกราบขอโทษขออภัยนะครับผม ส่วนเด่น1นะครับเด่น1มาเข้า15นะครับผมเนาะมาเข้า15นะครับผมในเลขบนเนาะ715นะครับ ก็ดีใจกับพี่ๆ FC นะครับผม ที่เอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดประจำวันที่25เลยนะครับผม สูตร2เม็ดนะครับในสูตรแรกบอลลองก็ลงไปแล้วนะครับสูตร1เม็ดเดียวนะครับ มักสูตรใดก็ลองเอาไปพิจารณานะครับหรือว่าเอามาเปรียบเทียบใส่กันได้นะครับ PPFC เนาะ นะครับผมบอลลองก็จะพยายามลงให้ ทุกสูตรนะครับเนาะก็มีบาง FC นะเพื่อขอมานะครับเพิ่นบอกว่าบอลองบ่เห็นลงแนวทางสูตร3ตัวเด่นเลยนะครับเนาะก็ว่างวดนี้ก็ว่าสิลงให้พี่ๆเพิ่นได้รับชมอยู่นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวรอคิดคำนวณตัวเลขก่อนนะครับผมถ้าเกิดมันซ้ำกันบอลองก็อาจจะบ่ลงนะครับเนาะก็ดูก่อนนะครับ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมเนาะ แค่เห็นพี่ๆ FC ถามไทยมากอะบอลองก็ดีใจนะครับผม ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่น ในสูตร2เม็ดงวดนี้นะครับ งวดนี้ผมยังชอบนะครับผมยังชอบ2แล้วก็8นะครับผมเด่น2เด่น8สายวิ่งสายลูดในสูตรนี้ให้ไปที่8นะครับผม เด่น2เด่น8เนาะวิ่งลูดที่8นะครับผม ส่วนจับคู่ 2 ก็จะมี 21 นะครับ 24 25 27 แล้วก็ 29 นะครับผม ส่วนเด่น 8 วิ่งรูดที่ 8 นะครับ ตัวเด่นก็จะมี 81 82 84 88 แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วน 3 ตัวก็จะมี 3 ชุดนะครับ 3 ตัว ก็จะมี 988 921 824 นะครับ 3 ชุดนะครับใน 3 ตัวนะครับผม ถ้ารับชมแล้วมักกะค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่ๆบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ลองกะบ่มีทางรู้ได้นะครับว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่น ก็จะมี 24 นะครับ 24 29 แล้วก็ 84 แล้วก็ 88 นะครับ 4 คู่นะครับที่ชอบส่วนตัวนะครับ ส่วน 3 ตัวที่ชอบก็จะมีนะครับ ที่ชอบส่วนตัวเป็นพิเศษเนาะ นี่ครับ 988 กับ 824 นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณารับชมนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับเพื่อเบาหลองจะได้มีกำลังแรงใจนะครับเพจคลิปดีๆมาฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 25 นะครับเดือน 10 2564 นะครับในสูตร 2 เม็ดนะครับผมก็ ลองรับชมนะครับเนาะหลายๆสูตรแล้วก็เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับหรือว่าเปรียบเทียบกับพี่ๆ แอดท่านอื่นนะครับว่าแนวทางตรงใจกันหรือเปล่านะครับพี่ FC เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ